องค์หนึ่งผมรับเช่าผมรับซื้อองค์ละ2 ล้านนะ
ผมรับซื้อองค์ละ2 ล้านนะผมรับซื้อองค์ละ2 ล้านนะ
ถ้าสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาติดตามกับบอยท่าพระจันทร์นะครับในช่อง YouTube นะครับบอยท่าพระจันทร์ FC นะครับวันนี้เราจะเช่าพระองค์นี้นะครับมาจากจังหวัด อะไรวะ ทิ้งไปยังวะกล่องมาไหนวะ
เมื่อกี้ส่งมาไหนวะ
อ๋ออยู่นี่
กระดาษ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 ที่
ทิ้งจะถังขยะมานะครับ จังหวัดอะไรวะ
กระดาษที่ข้างใน
โอ้โหดูดิ จังหวัด เลยนะครับมาจากจังหวัดเลยนะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับก็กำลังจะเช่าพระองค์นี้เขานะครับเพราะว่าพี่คนนี้ เขาส่งมาจากจังหวัดเลยเดิมทีถ่ายมาไม่ชัดเลยนะถ่ายมาไม่ชัดเสร็จปุ๊บเราเองก็ลองค่อยๆดูเป็นพระที่เรา เขาเรียกเหรียญหลวงพ่อเดิมหลังเรียบนะครับพิมพ์ข้างเม็ดนะครับองค์นี้ก็กำลังจะเช่ากับพี่ท่านเนี้ย ในราคา 70,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะโทรไปบอกเขาละเมื่อกี้เขาให้เลขบัญชีมาแล้วเดี๋ยวจะให้โอนตังไปหาเขาก่อนนะครับ เลขบัญชีอันนี้นะครับเดี๋ยวให้จัดการโอนก่อนนะครับ ชื่อ ลองดูได้โอนก่อน เดี๋ยวจะให้โอนไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะโทรหาเขานะครับว่าสุดท้ายนะครับเราเช่าเขาแล้วก็โอนตังให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับในราคา 70,000 บาทนะครับคือเหรียญเนี่ยเขาผ่านการใช้มานะครับก็ค่อนข้างที่จะสึกนะครับแล้วก็สนิมกินหมดเลยสนิมเงินกินขอบเลยฮะ ทั้งเหรียญนะครับเขาเพิ่งส่งมาจากจังหวัดเลยนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ไปอยู่จังหวัดเลยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะอยู่ที่ว่าพระเนี่ยท่านพระแท้อยู่ที่ไหนก็ต้องแท้นะครับอยู่ที่ว่าเราดูเป็นหรือเปล่าถ้าเราดูเป็นเราก็สามารถเช่าได้นะครับแบบนี้นะครับคือหลวงพ่อเดิม 70,000 นะครับโอนไป 70,000 เดี๋ยวเราจะโทรหาเจ้าของเลยนะครับว่า พี่ผมโอนไปแล้วนะครับพี่ ไหนละเครื่องไหนเครื่องนี้ โอเค โทรเลยแล้วกันนะครับ ชื่อพี่สมพงษ์นะครับ สวัสดีครับพี่สมพงษ์ครับ
ครับผม
ผมโอนไปแล้วนะครับ 70,000 นะครับ
ครับเฮียบอยครับ
มีแมสเสจเข้าไปหรือยังฮะ
อ๋อผมยังไม่ได้ดูเลยครับผม
เอา
เข้ามาหลังบ้านผมเดี๋ยวผมออกไปดูเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรไปบอกพี่เฮียบอย
ไม่ ได้ครับแต่ผมส่งสลิปไปหาพี่แล้วนะเงินไปแล้วนะครับ 70,000 นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมดูให้ว่ามีพระอะไรบ้างนะ
โอเคครับ
รู้สึกว่าพี่จะส่งอะไรมาก่อนหน้านี้นะผมจำไม่ได้แล้ว
มีหลายรูปเฮียบอยช่วยเฮียบอยดูให้หน่อยครับ
อ๋อ คือจริงๆพระของพี่แท้นะพ่อทบ หลวงพ่อทบเนี่ยก็แท้นะแต่มันไม่แพงอ่ะพ่อทบเหรียญหลวงพ่อโสธรก็แท้นะ พระของพี่เป็นพระแท้หมดเลยนะมีอย่างอื่นอีกไหมนอกจากชุดที่ส่งมาแล้วเนี่ย
มีครับมีเยอะอยู่ครับผมชอบสะสม
งั้น อย่างนี้เดี๋ยวพี่ลองถ่ายอย่างอื่นมาแล้วเผื่อบางทีผมอาจจะให้พี่ส่งมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมบอกราคาพี่ให้ว่าอะไรยังไงนะครับ
อ๋อได้ครับ เอาครับครับรบกวนเฮียบอยหน่อย
ได้ครับผม ได้ครับได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคตอนนี้เราก็เช่ากับพี่ท่านนี้ละอยู่จังหวัดเมื่อกี้จังหวัดอะไรวะจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยนะครับก็จริงๆแล้วเขามีพระหลายอย่างนะครับก็แต่ส่วนใหญ่อาจจะยังไม่พระไม่แพงมาหลักพันนะครับหลักพันหลัก 2-3 พัน 3-4 พันก็เลยไม่ได้ให้เขาส่งมาเอาเฉพาะองค์ที่เป็นมีแนวโน้มว่าจะแท้และได้องค์ 7-8 หมื่นนะองค์นี้ก็เช่าพี่เข้ามา 70,000 ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่องการเช็คไลน์นะไลน์ผมนี่ตอนนี้มี678คนนะครับในช่วงเวลาตอนนี้สัก <coughs> ตอน บ่ายโมง 22 นาทีของวันที่16นะวันนี้หวยออกด้วยนี่ว่า
ใช่แล้ว
วันนี้หวยออกนะครับใครอยากจะได้เลขเด็ดนะฮะปรึกษาอาจารย์โก้แครไลน์หรือไม่ก็คุณเจเรียบด่วนได้เลยฮะโดนแดกตลอดกาลนะสองคนนี้ฮะโดนแดกตลอดกาลนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองค่อยๆเช็คไลน์กันเดี๋ยวให้กล้องแพนมาที่ไลน์นะครับแล้วก็จะได้ดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่จะดูว่าเป็นพระแท้ได้บ้างนะครับ เราก็จะซูมดูกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่มีราคานะครับไม่มีราคาเราก็จะเปิดผ่านไปเลยนะครับ ผมก็จะสแกนได้จากสายตาผมนี่แหละฮะพอมันเกิดความชำนาญเรามองปุ๊บเราจะรู้ว่าคนนี้มีแนวโน้มที่จะมีพระแท้ เราก็จะ เข้าไปขยายดูรูปนะครับแล้วก็ติดต่อเจ้าของพระนะครับหลายๆท่านที่ส่งรูปหาผมนะครับกรุณานะครับใส่เบอร์ติดต่อกลับ ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายกับการที่ผมจะพูดคุยนะครับ พูดคุยติดต่อกลับไปได้เลยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ส่งมาแล้วไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับบอกได้คำเดียวเลยว่ากว่าจะติดต่อกันเจอกันอีกยาวนะครับรู้สึกว่าจะเปิดข้ามพระของดีไป1เหรียญนะฮะเห็นแวบๆนะครับน่าจะเป็นพระแท้นะเห็นแวบๆแต่ดูเขาเลี่ยมซีลพลาสติกเนี่ยฮะ โอ้โหดูเขาเลี่ยมพลาสติกมาอย่างนี้นะฮะ โอ้โหแล้วเราจะดูยังไงเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเสริมอ่ะเหรียญเสริมจริงๆนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ท่านเดิมส่งมานะครับคุยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับเฮียบอยครับโอเคครับ
ครับผม เงินเข้าแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคได้ครับเดี๋ยวลองดูนะพี่สมพงษ์มีอย่างอื่นลองถ่ายส่งมานะครับเดี๋ยวดูให้
ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคองค์นี้ก็แท้นะเนี่ยองค์นี้แต่องค์นี้เล่นไม่เกินหมื่นนะฮะเพราะว่าตอกดาวข้างซ้ายนะครับนี่แบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นพระแท้นะครับ เราก็จะถามเขาว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะติดดำเนินการเอาไว้นะครับเพื่อจะให้ ง่ายกับการดูอีกครั้งถ้าเขาตอบกลับมานะครับ <coughs> เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับว่า จะมีอะไรน่าสนใจมากแต่เมื่อกี้องค์ไม่แพงถ้าแพงเนี่ย เราก็จะติดต่อกันแบบรวดเร็วนะพอไม่แพงปุ๊บก็คงเช่ากันไม่ได้แล้วก็แนะนำเข้าไปฮะนะครับ มาเราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามี600เท่าไหร่เกือบ700ลายนะครับ ว้าว เราจะดูไปพร้อมๆกันนะฮะว่าเราจะเจอพระดีอย่างไรนะครับ นะครับอันนี้เมื่อกี้ก็แท้นะแต่ไม่แพงเราก็อาจจะยังไม่ได้ตอบกลับไปนะครับหลวงพ่อทิม อันนี้ไม่มีราคานะครับ อยากเปิดเจอแบบเฮ้ยเป็นกิมจี้เนี่ยแล้วก็ซื้อกันตัวหนึ่ง5 ล้าน10 ล้านอย่างเงี้ยเป็นหมายถึงกระเพาะปลาสายพันธุ์กิมจีนะอยากจะเปิดเจอแบบนั้นมากเลย นะครับอยากจะเปิดเจอแบบสมเด็จวัดระฆังองค์หนึ่งซื้อ10 ล้านนะขาย11 12 ล้านเนี่ยอย่างเงี้ยอยากเจอแบบนั้นฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยแท้นะครับที่เพื่อนๆส่งมานี่พระอะไรเอ่ย ดูถ่ายมาแบบนี้โอ้โหลายเด้งออกทันทีนะครับ <coughs> ดูกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยชีวิตของผมนะในระยะเวลานะหนึ่งวันนะฮะในการทำงานก็เมื่อกี้เพิ่งจะดูหุ้นนะตลาดหุ้นปิดตอนเที่ยงครึ่งก็ไปทานข้าวกลับมาเช็คไลน์เพราะว่าวันนี้นะครับตอนเช้าเช่าพระไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันนะเดี๋ยวเราจะให้ดูไลน์ตรงนี้ไปก่อนอีกสัก พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าพระบูชาวันนี้ที่ผมเช่ามาเป็นพระอะไรนะครับรวมถึงพระเครื่อง นี่เปิดมานะครับ น่าจะเป็นเกือบ100 คนแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่มีพระที่น่าสนใจเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ตอบกลับมาแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาไม่เคยปล่อยพระนะครับ หลายหลายพัน เนี่ยผมตอบไปอย่างเงี้ย ตอบไปแล้วฮะแบบนี้เมื่อกี้คนเมื่อกี้นะครับตอบกลับมาแล้วฮะว่าไม่เคยปล่อยพระนะครับ ผมก็เลยตอบว่าหลายๆพัน แต่เชื่อไหมครับว่าเขาคงไม่ขายอุ๊ยเหมือนจะเจอของดีนะเป็นพระกิ่งนะ นี่พอแวบแวบปุ๊บเหมือนจะเป็นของดีเราจะสแกนย้อนกลับเลยฮะเราจะรีบดูย้อนกลับไปว่าเป็นพระอะไรนะครับ เหมือนจะเห็นแวบๆนะครับว่าเป็นของดีนะครับปึ๊บ นั่นไม่ใช่ครับ ปึ๊บนี่พระกิ่งอะไรเอ่ย นั่นเลย ไม่แท้ <laughs> นะครับก็เป็นพระแบบทั่วไปไม่มีราคานะครับแต่แหมแวบแรกนึกว่ามีพลัง เดี๋ยวเราจะซูมเราจะดูไปเรื่อยๆนะครับ ตากล้องก็เริ่มเมื่อยมือนะครับ คนตัวผมเองก็เริ่มเมื่อยมือนะครับเพราะว่าวันนี้ดูไปเยอะมากตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ดูไปพันนี่อันนี้ของดีอันนี้ของดีนะ แต่ดูแล้วจะเช่าเขาไม่ได้นะครับ มาร์กไว้ก่อนนะ <coughs> คือเมื่อกี้ก็เป็นของดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าราคาเขาคงจะตั้งแพงนะครับเฮ้ยเหมือนจะเจอหลวงพ่อกันนะ ย้อนดูอีกทีนึงครับเหมือนจะเจอหลวงพ่อกันนะครับ <coughs> เหมือนจะเจอหลวงพ่อกันนะครับถ้าเหรียญนี้แท้นี่คงจะสนุกละครับ ถ้าเหรียญนี้แท้นะเอาไปไหนแล้วเด้งไปไหนแล้ววะ เอาสงสัยอยู่ข้างบนแน่เลย นี่เหรียญนี้ครับ โหไม่น่าเชื่อครับ เหรียญนี้นี่แบบ มันถ่ายมาแบบนี้ได้ยังไงนะครับ ให้มันถ่ายมาใหม่นะครับ <coughs> นะครับให้มาถ่ายมาใหม่ถ่ายแบบนี้มันดูไม่ได้ต้องถ่ายเข้าออกข้างด้วยนะครับ 90,000ถ้วนนะครับนี่เห็นไหมของเขาของดี <coughs> ของเขาเป็นพระดีนะครับ แต่โหสภาพแบบนี้คงไม่ไหวฮะ แต่ผมจะลองต่อเขาดูนะ 70,000แล้วกันนี่ ตี 90,000นะต่อเป็น 70,000แต่เชื่อไหมว่าไม่ได้เสียหรอกครับผมก็ต่อไปอย่างนั้นนะ เพราะว่าดูจากลักษณะการเลี่ยมทองแบบถูกๆเลี่ยมทองแบบไม่ใช่เลี่ยมทองแบบเลี่ยมทองดีอะเลี่ยมแบบทองธรรมดาอย่างเงี้ย เอาละครับนี่มีกระเพาะปลาด้วยนะครับนี่อันนี้คือตัวถูกนะ อย่างนี้คือตัวถูกนะนี่คือกระเพาะปลาถูกเนี่ยถูกหมดเลยเจ้านี้เหมือนเคยส่งหาผมเลยนะเนี่ย ผมต้องถามเขาว่าเขามีอีกไหม ผมเคยเจอเจ้านี้ นี่ผมถามเลยว่ามีอีกไหมครับเราก็ดำเนินการไว้นะเพื่อจะง่ายสะดวกกับการดูนะครับ <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูสมเด็จนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมวันนี้ผมเช็คไลน์ไปเยอะละนะครับก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับไม่ค่อยมีพระแท้ที่เราจะเช่าเขาได้นะแต่องค์นี้นะครับมาเมื่อวานเลยครับเพิ่งเช่าเมื่อวาน นี่มาแบบนี้เลยนะครับเดิมทีเขาเลี่ยมทองมาแบบโบราณแบบนี้นะฮะนี่เลี่ยมทองมาแบบนี้ นะครับ แล้วผมก็แกะนะครับแกะมาแต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานมีเวลาน้อยนะครับสำหรับการที่จะ ล้างเทียนด้านหลังเพื่อนๆดูฮะ เทียนนี้ติดเต็มหลังเลยไม่มีเวลาล้างนะครับองค์นี้ก็เช่าเข้ามา 200,000 กว่าบาทนะครับองค์นี้นะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับพี่คนนี้เขาเดือดร้อนนะครับก็จริงๆก็แพงนะครับเพราะว่ามันหักตอนแรกที่คุยกันมาหักแค่ชิ้นเดียวนะก็คือบนกับล่างแต่ตอนนี้มันมีหักข้างบนอีกชิ้นหนึ่งครับเป็น3ชิ้นนะครับก็ช่วยพี่เขาซื้อมานะครับก็ 200,000 กว่าบาทนะครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดเศียรบาทนะอกคุดเศียรบาทคือลักษณะของเศียรท่านนะครับอกเป็นคุดเหมือนอกใหญ่ๆนะครับเศียรเป็นบาทก็คือเศียรเหมือนลักษณะเหมือนบาทพระนะเขาเรียกอกคุดเศียรบาทนะครับแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ถ้าเทียบแล้วของสมเด็จบางขุนพรหมก็เป็นพิมพ์บ๊วยๆนะท้ายๆหน่อยนะครับแต่สวยๆผมองค์หนึ่งผมรับเช่าผมรับซื้อองค์ละ2 ล้านนะถ้าสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะฮะ ถือว่าเป็นพิมพ์ท้ายๆก็จริงแต่ก็มีเสน่ห์นะสำหรับผมชอบนะครับแบบนี้ แล้วก็วัดปากน้ำนะครับโหวัดปากน้ำนี่เหมือน เจ้าของเดียวกันเลยฮะแต่คนละเจ้านะครับนี่ก็ไปเช่ามาเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ องค์หนึ่งเป็นพิมพ์ที่2อีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์ที่6นะฮะนะครับทั้ง2องค์ก็เป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะรุ่นแรกทั้งคู่เลยนะครับแบบนี้นะครับก็สองนี้ก็เช่ามานะครับเมื่อเช้าครับหลังจากที่เช็คลายแบบนี้เช็คไปเรื่อยๆเช็คไปเรื่อยๆก็จะเจอพระแท้นะครับ ครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าองค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งที่ต้องช่วย ที่ต้องช่วยเช่านะครับในลักษณะของการที่ต้องบอกว่า คุณพระช่วยก็คือเจ้าของพระเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เงินในการที่จะแก้ไขเรื่องคดีความนะครับก็นำพระที่ตัวเองมีนะครับมาปล่อยให้ผมนะฮะองค์นี้ผมก็เช่ามาในราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ นี่เป็นสมเด็จบางพรหมพิมพ์อกพุทธเศียรบาทนะครับนี่แบบนี้นะครับด้านหลังยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนื่องจากยังไม่มีเวลาฮะตั้งแต่เช่าเข้ามาก็ยังกองอยู่นะครับนี่ฮะยังต้องมีเทียนนะครับองค์นี้ก็จะมีเทียนอุดอยู่ด้านหลังนะครับ คือลักษณะของการเลี่ยมเนี่ยเขาเลี่ยมปิดหลังนะครับเอาเทียนอัดไว้ด้านหลังนะครับแต่พระเนี่ยเขาแตกมาก่อนที่จะเลี่ยมนะฮะ เพราะว่าเนี่ยเขาแตกมาก่อนแล้วนะครับถ้าองค์นี้ไม่แตกนะฮะองค์นี้สวยๆจัดๆเนี่ย สวยๆจัดๆเนี่ยผมรับเช่านะครับองค์ละ2 ล้านนะ แต่ถ้าหักปุ๊บถูกเลยหักปุ๊บราคาพระจะหายเลยไม่ว่าเป็นพระอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหักปุ๊บจบเลยนะครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกคุดเศียรบาทนะครับ แล้วก็มาถึงองค์นี้นะครับวัดปากน้ำนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญครับรุ่นแรกพิมพ์ที่2นะพิมพ์2จะสังเกตตรงแขนนะแขนจะใหญ่นะครับแขนโตนะครับองค์นี้ก็เช่ามาหลายตังค์นะครับเจ้าของเดิมทีตีผม500,000นะฮะโทรมาไลน์มาหาผมแล้วตีผม500,000บอกเฮ้ยพระไม่ได้สภาพแบบนี้ไม่กี่ตังค์นะครับ เขาเข้าใจนะครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าพระของตัวเองเนี่ยมีรอยลามนะครับ เพื่อนลองดูฮะ ผมเห็นไม่ชัดหรอกเพราะเขาถ่ายมาไม่ชัดเห็นไหม มีรอยลานผ่ากลางหน้าท่านเลยนะครับลักษณะแบบนี้พระวัดปากน้ำเนี่ยจะสวยก็ต่อเมื่อนะครับไอ้จะแพงก็ต่อเมื่อสวยนะครับแต่ถ้าไม่สวยแบบนี้นะฮะราคาก็จะไม่แพงนะเส้นผ่ากลางหน้าเลยนะครับแต่ด้านหลังนะครับ เขาถูกเลี่ยมทองไว้เหมือนกันเห็นไหมลักษณะเลี่ยมแบบเดียวกับองค์เมื่อกี้เลยฮะคือยังมีเทียนปิดอยู่ด้านหลังซึ่งยังไม่ได้ล้างออกมานะครับผมเองก็เห็นอยู่ในเลี่ยมก็เลยไม่ได้แกะไม่ได้ทำอะไรนะครับ เช่ามาในราคาโคตรแพงเลยนะครับต้องบอกว่าเหมือนช่วยๆกันนะฮะพอเช่ามาแล้วก็สุดท้ายก็มาใส่กล่องเอาไว้ฮะเก็บไว้จริงๆวัดปากน้ำผมมีเยอะมากนะครับแล้วก็อีกองค์นะครับเป็นวัดปากน้ำนะครับ รุ่น6นะครับไอ้รุ่น1พิมพ์ที่6นะครับ พิมพ์ที่6องค์นี้นะครับก็เป็นองค์ที่ต้องบอกว่าหน้าตาใช้ได้ชะแลกอะไรใช้ได้นะครับองค์นี้เช่าจากพี่นายทหารท่านหนึ่งนะฮะบังเอิญว่าพี่นายทหารท่านนี้ชอบ เล่นหุ้นนะฮะอยากจะลงทุนในหุ้นนะฮะก็เลยคิดว่าพระเครื่องไม่ใช่อาชีพของเขานะครับก็เลยมาแบ่งให้ผมนะครับในราคา โอ้แพงเหมือนกันแพงมากเลยไม่ได้แพงเหมือนกันนะแพงมากเลยนะก็ช่วยเขาเช่าเพราะว่าตัวพี่ท่านนี้ก็บอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนเรื่องหุ้นนะฮะเพราะเขาเห็นโอกาส นะครับเขาเห็นโอกาสบอกดีแล้วครับคือการลงทุนเรื่องหุ้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่า เราเห็นโอกาสหรือเปล่าถ้าเราเห็นโอกาสอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะว่า บางครั้งพระเครื่องอาจจะไม่ใช่อาชีพนะครับก็ต้องออกเพื่อจะเอาเงินมาเปลี่ยนเป็นเงินที่จะทำเพื่อที่จะเอาเงินมาเปลี่ยน ในการเปลี่ยนในการใช้หรือเปลี่ยนในการลงทุนง่ายๆก็คือลงทุนเรื่องพระบางทีเขาไม่มีต้นทุนนะฮะขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่นำเงินเนี่ยมาซื้อหรือลงทุนในเรื่องของหุ้นเนี่ยก็จะเป็นอาจจะมองว่าผลตอบแทนจะดีกว่าการลงทุนเรื่องพระนะครับเพราะว่าพระถ้าไม่ขายถูกตัวไม่ขายคนที่ชอบก็ขายไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังพระเขาอยู่ในกรอบเงินนะฮะกรอบเงินเก่าแต่เขาฉีกกรอบเงินด้านหน้าออกไปเขาตัดพลาสติกด้านหน้าออกไปแล้วก็ เลี่ยมทองแล้วก็ทำมาขายผม นะครับนี่ก็เป็นอีก2องค์นะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญองค์นี้สำหรับวันนี้ที่ได้เช่ามานะครับนี่นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญข้างเม็ดนะแต่อันนี้ก็เป็นสนิมหน่อย นะครับเพื่อนๆลองดูเป็นสนิมตามขอบหน่อยแต่เป็นสนิมเงินนะฮะ พี่ท่านนี้อาจจะใช้แบบสมบุกสมบันนะสึกหน่อยนะครับแต่ก็คือต้องบอกว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมชอบนะผมเป็นคนชอบพระหลวงพ่อเดิมนะครับด้านหลังก็จะมีจานตัวเทาะนะครับแค่จานตัวเทาะนะครับหูเจาะแบบนี้นะครับขอบเหรียญต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับด้านหลังมี2แบบนะมีทั้งหลังจานต้องด้านหลังมี3แบบนะครับมีหลังยันนะฮะหลังยันพุทธซ้อนแล้วก็หลังเรียบมีจานกับหลังเรียบไม่มีจานนะครับลักษณะของด้านหลังมี3แบบนะครับองค์นี้เป็นหลังเรียบมีจานนะครับต้องเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับหลายๆท่านถ้ามีนะครับส่งรูปหาผมได้นะครับหรือไม่ก็กด @ sign นะครับ ตัวนี้คือ @ sign นะ BOY เลข66ตัวนะครับค้นหา ID แล้วกด @ sign BOY เลข66ตัวส่งไลน์มาหาผมได้เลยครับผมจะตอบกลับเฉพาะแบบที่สนใจจะเช่าเท่านั้นนะ กรุณาใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับเพื่อสะดวกในการติดต่อนะครับโอเคครับ ก็สำหรับหลายๆท่านที่ติดตามผมนะยังไงรบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ผมจะทำคลิปให้มันดีแล้วก็ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่ติดตามนะครับก็ใครมีพระแล้วอยากจะแบ่งปันให้ผม ก็ส่งไลน์มาที่ @ sign นะค้นหา ID กด @ sign BOY เลข66ตัวนะครับรวมถึงนะใครมีของเก่านะครับพวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทองนะครับงานกระเบื้องนะครับของที่มีค่าทุกชนิดนะรวมถึงนะครับกระเพาะปลาเก่านะครับกระเพาะปลาเก่าเนี่ยมีมูลค่า แพงมากๆนะครับสำหรับหลายๆท่านถ้ามีนะส่งมาหาผมได้นะครับ ผมรับซื้อทุกอย่างครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์และติดตามครับสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ